ชนะแต่เจ็บเพิ่ม หงส์ฟอร์มดีหน้าคมกลางแน่นหลังเหนียว 11 ตัวจริงจาก 11 ประเทศ ติดตามข้อมูลและก็วิเคราะห์ฟอร์มการเล่นได้ในคลิปนี้ของช่องเฮียอวยนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับไม่ขอรบกวนเวลาอะไรมากนะครับในคลิปนี้ เพราะว่าทุกคนคงจะทราบผลกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเข้ามาชมแล้วเฮียก็ขอกำลังใจนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งติดตามถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับแล้วก็ถ้าใครกดแชร์คลิปออกไปก็ขอขอบคุณด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ควันหลงแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็ ความคิดเห็นของเฮียนะฮะใน ฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปที่ Gtech Stadium นะครับแล้วก็สามารถเอาชนะ ทางด้าน The B หรือว่า Brentford นะครับไปได้1-4นะครับซึ่งจะเป็นการชนะครั้งแรกในรอบ 86 ปีเลยก็ตามนะฮะ โอ้โหนานเหลือเกินเพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาได้แค่2 ปีเท่านั้นเองนะครับเนาะ ก็ ชัยชนะนัดล่าสุดก็ต้องย้อนไปปี 1938 นู่นแหละครับนะก็ 86 ปีนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ 11 ตัวจริงของเรากันก่อนเลยละกันนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ 11 ตัวจริงของเรานะครับมาจาก 11 ประเทศนะครับโอ้โหมีประเทศไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากเควินเคโรเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูนะครับที่ได้ลงแทนอลิซงเบเกอร์ที่บาดเจ็บนะครับก็เป็นชาวไอร์แลนด์นะครับ ไอร์แลนด์ ใช่ไอร์แลนด์ แล้วก็ฟานไดนะฮะเซนเตอร์ฮาฟจากฮอลแลนด์นะครับโกนาเต้จากฝรั่งเศสนะครับ คอนอร์แบร์รี่นะครับจากไอร์แลนด์เหนือนะฮะแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันนะครับจากสกอตแลนด์นะฮะ เคอร์ติสโจนจากอังกฤษนะครับวาตารุเอนโดจากญี่ปุ่นนะครับแม็กอลิสเตอร์จากอาร์เจนตินานะครับ ดีโก้โจต้านะครับจากโปรตุเกสนะครับแล้วก็ดาวินนุนเยสนะครับจากอุรุกวัยนะครับแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะฮะจากโคลอมเบียนะครับ11 ประเทศนะครับสานสัมพันธ์ทำให้ฟอร์มแจ่มขึ้นมาทันทีเลยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาฟอร์มดีเหลือเกินนะฮะ แม้ว่าจะเส้นผู้เล่นบาดเจ็บไปถึง2คนนะครับโอเค ส่วนทางด้านฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเฟรเคนนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวเบนมีนะครับอาแชร์นะครับแล้วก็คอรินนะครับ กองกลาง5คนก็เป็นคริสเตียนนอร์กาดนะครับแหมเมื่อวานนี้ทำเราเจ็บไปถึง2คนเลยนะฮะคริสเตียนนอร์กาด เวตรี่จาเนลนะครับเจนเซ่นนะครับแล้วก็เรกิลอนนะฮะ โลสเลฟนะครับแล้วก็กองหน้าเป้ากองหน้าคู่นะครับเป็นอีวานโชนี่กับนิวโมเปนะครับ เริ่มเกมนะครับ15 นาทีเนี่ยผลการ15 นาทีเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดก็ มีโอกาสทำหวาดเสียวมากกว่าเรานะฮะมีโอกาสยิงเยอะกว่าเรานะฮะดู15นาทีดูเราก็ยังตื้อๆนะครับแต่เราก็พยายามเล่นในเกมของเรานะฮะก็ ทำกันได้ดีแหละนะ ก็ สุดท้ายแล้วนะฮะเราก็มาได้ประตูในนาทีที่35นะครับจากการที่ น่าจะเป็นทางด้านฟานไดหรือใครเนี่ยที่เตะโด่งออกมาจากหน้าประตูนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นลูก set piece ของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมแล้วก็เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นน่าจะเป็นฟานไดนะที่เคลียร์ออกมา แล้วก็มาเข้าหัว ทางด้านดิโก้โจต้า แล้วก็ มงมาให้กับดาวินนุนเยสนะครับหลุดเดี่ยวเข้าไปนะครับเดี่ยวๆกับประตู ลูกง่ายๆไม่ลูกยากๆนูนเยสทำนะครับสุดท้ายนะครับมีช่องทางให้ยิงเยอะแยะไม่ยิงนะครับชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูแต่มันก็สำเร็จนะครับเข้าไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวลิเวอร์พูลออกนำ 1-0 ในนาทีที่35นะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับก็ แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับนำ 1-0 นะฮะแล้วก็มาเริ่มครึ่งหลังนะครับโมซาร่านะครับ ก็โชว์ skill การจ่ายนะครับไปให้กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโชว์ skill จับบอลแรกนะครับหลอกกองหลังของทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ ใช้จังหวะนะครับจิ้มบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามแล้วก็ฉลาดมากๆนะครับสำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับนี่ก็เป็นประตูที่2ของเขาครับในนามของลิเวอร์พูลแล้วนะฮะ ลูกนี้สวยงามชอบนะครับเฮียชอบมากลูกนี้ แล้วลูกที่3นะครับก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโอ้โหลูกนี้ต้องถือว่า ทางด้าน เดอะบีหรือว่าผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ทั้งเบนมีนะครับทั้ง อีกคนหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ ก็ ดูเหมือนจะผิดพลาดนะครับนะก็อยู่ตรงกลางสนามอยู่แล้วนะครับก็สกัดออกมานะครับรู้สึกจะเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับเปิดบอลมาปุ๊บแล้วก็ให้กับทางด้าน โคดี้กักโปนะครับมงเช็ด ไปให้กับทางด้านโมไปตรงกลางอ่ะจุดกึ่งกลางแล้วก็ เบนมีไม่วิ่งตามซาร่าไปซาร่านะครับวิ่งตัวเปล่าเข้าไปเลยแล้วก็ไปแย่งบอลมาได้นะฮะแล้วก็เข้าไปดวลกับทางด้านกองหลังของ เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็หลุดเข้าไปแล้วก็ถ้าหลุดขนาดนั้นก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับซาร่า คมจริงๆยิงเข้าไป3-0นะครับก็เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เรามาโดนตีไข่แตกได้นะครับจากการที่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดทำเกมขึ้นมาทางด้านกาบขวานะครับแล้วก็หลุดมานิดหลุดเข้ามานะครับแล้วก็เปิดตัดเข้ามาทางด้านผู้เล่นของ เบรนท์ฟอร์ดเลกิลอนนะฮะยิงก่อนนะครับ ลูกหมีอลิซงเบเกอร์นะครับโชว์ฟอร์มการเซฟแบบวากายาบาชิมัตสึเลยนะฮะเซฟได้นะครับแต่ก็ไม่พ้น นะครับทางปืนของ อีวานโชนี่นะครับตามซ้ำเข้าไปในดาบที่2นะครับไม่เหลือนะฮะเรียบร้อย ก็นาทีที่75นะฮะก็เป็นทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดตีไข่แตกมาได้นะครับ1-3จุดประกายความหวังว่าจะไล่ขึ้นมาได้แต่ว่าก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับครองเกมได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ นะแล้วก็มาได้ประตูปิดท้าย ลูกที่4นะครับจากโคดี้กักโปนะครับจากการที่หลุยส์ดิอาร์นะฮะ ได้บอลแล้วตรงหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ไหลไปให้กับทางด้าน โคดี้กักโปนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่ากองหลังของเบรนท์ฟอร์ดก็จะเล่นผิดพลาดไปหมดนะครับวันนี้นะครับก็สกัดบอลไม่ได้แล้วบอลไหลไปถึงกักโปนะครับหลุดเข้าไปแบบนั้นก็ กดเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ4-1แล้วก็จบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็ ชนะไปด้วยสกอร์4-1พร้อมคว้า3แต้มนะครับ ไปได้นะครับแล้วก็ นำเป็นจ่าฝูงต่อไปแล้วก็นัดนี้นะครับก็เป็นนัดที่250ของเวอร์กิลฟานไดด้วยนะครับถือว่าโอ้โหเล่นหลายนัดแล้วฮะยาวนาน มากๆนะครับเล่นให้กับทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับนะก่อนที่จะไปพูดถึงฟอร์มของคู่แข่งนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ ด้วยฟอร์มการเล่นของเรานะครับเมื่อคืนนี้ ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาไม่ได้กลัวเรานะครับนะแล้วก็ เขาก็น่าจะทำเกมรุกเข้าใส่เราเราก็เลยต้องพยายามที่จะ แพ็ค เกมรับให้เหนียวแน่นถ่ายบอลให้ค่อนข้างชัวร์แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยช่วยกันบีบแล้วก็ช่วยกันตัดบอลให้ได้พยายามอย่าเล่นบอลหลายจังหวะ ซึ่งสามารถผลที่ออกมาเนี่ยมันออกมาได้ดีนะครับได้ดีมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะวาตารุเอนโดแล้วก็เคอร์ติสโจน รวมไปถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ และยิ่งที่เด่นที่สุดเลยนั่นก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวของเรานะครับ เวอร์กิลฟันไดนะฮะแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเมื่อวานนี้อิบราฮิมาโกนาเต้นี่แข็งแกร่งมากๆนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมนั่นก็คือเควินเคเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูมือ2ของเรานะครับที่ ทดแทนการขาดหายไปของพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ได้ดีเลย ในปฏิกิริยาการเซฟนะครับนะแต่ว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้โดนทดสอบมากๆนะครับในเรื่องของการใช้ลูก set piece ลูกเตะมุมอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าทางด้าน เจอร์เกนคล็อปน่าจะกำชับ นะอย่างที่เฮียบอกเมื่อวานว่า จุดเด่นของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็คือการเล่นลูก set piece การเล่นโต้กลับเร็วนะฮะ นั่นแหละครับแล้วก็เราก็พยายามจะไม่ค่อยให้เสียลูกฟรีคิกแล้วก็พยายามจะไม่เสียลูกเตะมุมมาก ซึ่งเราก็ทำได้ดีนะครับเมื่อวานนี้เราจะเสียลูกเตะมุมก็ ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เมื่อวานนี้เราเสียลูกเตะมุมไปเพียงแค่ เราเสียลูกเตะมุมไปเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเองนะครับนะลูกฟรีคิกนี่ก็อยู่ในระยะไกลมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็กองกลางของเรานะครับฟอร์มที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยก็คือวาตารุเอนโดนะครับแม้ว่าจะโดนใบเหลืองนะฮะแต่ก็เล่นสามารถประคองไปได้ด้วยตลอดเวลานะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากทางด้านอเล็กซิสแมคกาลิสเตอร์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแลนกาฟินแบร์กเมื่อวานนี้แลนกาฟินแบร์กเนี่ยเข้ามาเล่นในแทนตำแหน่งของเคอร์ติสโจนหลังจากที่เราเสียเคอร์ติสโจนไปแล้วเนี่ย ซึ่งเคอร์ติสโจนเล่นอยู่ในฝั่งซ้ายนะฮะก็กาฟินเบิร์กนะครับก็ไปเล่นอยู่ในตำแหน่งเคอร์ติสโจนซึ่งน่าจะเป็นตำแหน่งที่ กาฟินเบิร์กเนี่ยถนัดนะครับเล่นเป็น box to box นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้อย่าง ไม่เขินนะครับ ความชั่วไม่ปรากฏความดีพอมีอยู่บ้างนะฮะสำหรับกาฟินเบิร์ดเมื่อคืนนี้นะครับก็เล่นในเกมรับช่วยในเกมรับได้บ้างนะครับ แล้วก็ไม่เป็นหนักที่วัตารุเอนโดคนเดียวนะครับเมื่อวานนี้วัตารุเอนโดเนี่ยเด่นมากในเรื่องการเข้าสกัด ไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งหรือว่าการเข้าไปแย่งบอลนะครับ แล้วก็การออกบอลที่ง่ายนะครับส่วนแมคคาลิสเตอร์นะครับได้เล่นใน แบบที่เขาถนัดแล้วนะฮะนั่นก็คือการที่เป็นคนคอยคุมจังหวะคุม tempo ในการออกบอลนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการออกบอลในของเขาแต่ละครั้งเนี่ย มันมีความหมายรวมไปถึงการพลิกบอลของเขาไปเล่น ทำให้ทีมได้เปรียบ ซึ่งมาทำให้เกมรุกของเราเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ดีโก้โชต้ายังอยู่เนี่ยมันน่าจะมีอะไรเพิ่มอีกเยอะแยะเลยนะครับก็น่าเสียดายที่ดีโก้โชต้าเจ็บไปซะอย่างนั้นนะครับโอ้น่าเสียดายจริงๆ ถือว่าซวยมากๆนะครับนะผู้เล่นของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดก็คือคริสเตียนนอร์การ์ดคนเดียวกันเลยนะครับกับการที่ไปจิ้มนะครับ ที่ เท้าของที่ขาของเคอร์ติสโจนแล้วก็ทำให้เสียจังหวะนะครับแล้วก็ เหมือนเคอร์ติสโจนไปฝืนตัวเองนะครับไม่ปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วงของการที่เคอร์ติสโจนจะต้องล้มไปนะครับก็เลยทำให้ฝืนไปแล้วก็น่าจะเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะฮะถ้าเฮียเราไม่ผิดนะครับที่เฮียวงกลมไว้เนี่ยนะครับส่วนทางด้าน ดิโก้โจต้านะครับก็ซวยจัดๆเลยคริสเตียนนอร์การ์ดกระโดดขึ้นไปแย่งมงแล้วก็ กระแทกกันแล้วก็ นอร์การ์ด หล่นลงมาทับตรงไหนไม่ทับดันมาทับตรงที่หัวเข่าของ เคอร์ติสโจนซะงั้นนะฮะก็บาดเจ็บกันไปนะฮะโอ้โหน่าเสียดายนะครับกำลังฟอร์มดีๆอยู่เลยทั้งสองคนนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทำกันได้ดีทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองที่ลงมาหรือว่าตัวจริงที่ลงมาก่อนเนี่ยคือทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆต้องขอปรบมือให้จริงๆนะครับ เกมรุกก็ดูมีสีสันแล้วก็มีความเฉียบคมเพิ่มมากขึ้นนะครับนะ แล้วก็ ดูเกมรับ แข็งแกร่งกองกลาง ดูเป็นระเบียบแล้วก็ ออกบอลไม่มั่วไม่เสียบอลง่ายนะครับ ซึ่งนี่แหละถ้าการที่จะเล่นกับใครก็แล้วแต่ถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า เราสามารถชนะได้ทุกทีมนะครับต้องขอปรบมือแล้วก็ชื่นชมนักเตะนะครับรวมไปถึงสตาฟโค้ชแล้วก็เจอเก้นคล็อปด้วยนะครับที่ กำชับนักเตะให้เล่นในแผนแบบนี้นะครับแล้วก็นักเตะสามารถเล่นได้ตามแผนที่เจอเก้นคล็อปวางไว้ แบบดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เรามาพูดถึงฟอร์มของ The B หรือว่า The Brentford กันบ้างนะครับการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยมันเป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เฮียมองว่าเมื่อคืนเนี่ยทางด้านโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย น่าจะวางแผนการเล่นผิด พลาด นะครับรวมไปถึง ความเข้าใจแล้วก็การเล่นของนักเตะ ในแนวรับ มีความสับสนแล้วก็ผิดพลาดกันด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าโทมัสแฟรงค์เนี่ย วางแผนการมาให้ลูกทีมเล่นแบบรับแน่นแล้วก็รอโต้กลับเนี่ย ซึ่งลิเวอร์พูลน่าจะอึดอัดมากกว่านี้แล้วก็ จะเจาะเข้าไปยากรวมไปถึง เราต้องดันผู้เล่นขึ้นมาโหลดเกมลุกมากขึ้นพื้นที่โจมตีมันก็จะมากขึ้นซึ่งมันก็จะเข้าทางนะครับแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโทมัสแฟรงค์ให้ลูกทีมเนี่ยบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูล มันเลยกลับกันครับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลคอยสวนกลับตลอดจะเห็นได้ว่าทั้ง4ลูกเนี่ยเป็นการสวนกลับตลอดเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเกลือจิ้มเกลือเลยครับน่ะ ถ้าเบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบ ที่เคยเล่นกับลิเวอร์พูลนั่นคือ รับแน่นรอโต้กลับออกบอลยาวๆนะครับไปพื้นที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวความแข็งแกร่ง เดี๋ยวว่าเมื่อคืนลิเวอร์พูลไม่น่าจะได้สกอร์ขนาดนี้ แล้วก็เกมอาจจะ อึดอัดสำหรับลิเวอร์พูลมากกว่า แล้วก็ดูแล้วนะฮะพอครึ่งหลังมาเนี่ยฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดดู ไม่กระเตื้องขึ้นเลยแล้วก็ ดูแล้วยังไงก็น่าจะแพ้ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถ้าให้เฮีย วิเคราะห์เนี่ย ทางด้านโทมัสแฟรงค์น่าจะวางแผนมาผิดนะครับในการเล่นกับลิเวอร์พูลนะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรถ้าคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันบ้างถ้าคิดว่า เบรนท์ฟอร์ด วางแผนผิดก็ กด1ถ้าคิดว่า ไม่ผิดกด2มาแล้วกันนะครับพิมพ์2มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับของนักเตะเรานะครับเมื่อคืนนี้เราก็หลังจากที่ก่อนเลิกเกมจะเริ่มเนี่ยเราเสียอาริซงเบเกอร์ที่เจ็บ hamstring ไปเนี่ยก็มีนักเจ็บแบบบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาอีกในสนามนะครับในตอนระหว่างการแข่งขันนั่นก็คือ ทางด้าน เคอร์ติสโจนคนแรกนะครับที่น่าจะเจ็บเอ็นร้อยหวายนะฮะ เท่าที่ดูจากอาการแล้วนะครับนะนี่ก็ เอาให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกันนะ มันน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ทางด้าน ดีโก้โจต้านะครับที่ดวงซวยดวงแตกเหลือเกิน โดนผู้เล่นนะครับหล่นลงมาทับหัวเข่านะครับในจังหวะแบบนี้มันก็ น่าจะบาดเจ็บแล้วก็อาการน่าจะค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับทางด้าน เคอร์ติสโจนเนี่ยหลังจบเกมเนี่ยใส่เฝือกประคองเท้าแล้วก็ใช้ไม้เท้าค้ำยันนะครับ เดินออกมาจากสนามด้วยนะฮะส่วน ทางด้าน ดิโก้โจต้านะครับก็ต้องใช้ไม้เท้าเช่นเดียวกันแล้วก็ใช้ เฝือกอ่อนนะครับประคองที่หัวเข่าไว้นะครับก็ ต้องรอไปสแกนอาการต่อไปว่ามันจะบาดเจ็บหนักหนาขนาดไหนนะฮะตอนนี้ก็สุดท้ายเราก็มีนักเตะ บาดเจ็บเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคนในช่วงพักครึ่งนะครับนั่นก็คือดาวินนูนเยสนะครับเจอร์เกนคล็อปออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะว่า ซึ่งดูเหมือนว่าซึ่งมันเป็นรายการอาการเดียวมันไม่ใช่อาการเดียวกันนะซึ่งมันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับทางที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยบอกกับทางด้านเจอร์เกนคล็อปว่า มีความอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ามีเจ็บที่หัวเข่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจอร์เกนคล็อปก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ส่งลงดีกว่าซึ่งเมื่อคืนนูนเยสก็เช่นกันนะครับนูนเยสก็บอกกับทางด้าน เจอร์เกนคล็อปว่าเขารู้สึกไม่ดีกับตรงที่บริเวณน่าจะเป็นกล้ามเนื้อโคนขาหนีบหรืออะไรนี่แหละนะ ซึ่ง ถ้าเล่นถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันรู้สึกกังวลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะทำให้เขาได้เล่นไม่เต็มร้อยเพราะฉะนั้นก็เลยให้พักดีกว่า ซึ่งมันก็เกิดเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อที่จะไม่ลุกลามแล้วก็ไม่เจ็บต่อไปนะครับซึ่งเราก็เลยมีนักเตะเพิ่มมาเจ็บขึ้นมาอีก3คนนั่นก็คือ เคอร์ติสโจนดิโก้โจต้าดาวินนูนเยส ประกอบกับที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วอาริซงเบเกอร์ โดมินิกโซบอสไลเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนสเตฟานบายเซติก เตียโกอากันตาร่าแล้วก็โจเอลมาติบรวมไปถึงเบนโดกนะครับเป็นหางว่าวเลยทีเดียวก็ขอให้หายกลับมากันไวๆแล้วกันนะฮะสำหรับขุนพลพลพรรคของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่ง จะต้องมีคิวทำการแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายนะครับนะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับกำลังขาขึ้นฟอร์มกำลังดีกันทุกคนเลยนะฮะขอให้หายกลับมากันไวๆมาช่วยกันเล่นนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ามีข่าวดีกันอยู่บ้างนะครับแม้ว่าเมื่อคืนนี้ผลของอาร์เซนอลนะครับจะ ไม่ได้เป็นใจให้กับทางลิเวอร์พูลเลยนะฮะเพราะว่าไปบุกไปถล่มเบิร์นลี่5-0นะครับฟอร์มแจ่มจริงๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลสุดยอดมากๆนะครับส่วนแมนซิตี้ดันสะดุดนะครับโอ้โหเสมอกับไล่ตีเสมอเชลซีนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า มันเป็น งูเหลือมกับเชือกกล้วยหรือไงฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหต้องไล่ตามตีเสมอทางด้าน เชลซีนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ทางด้านแมนซิตี้น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าแต่ว่าโอกาสยิงของทางด้าน เชลซีเนี่ยดูเหมือนจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับโอกาสยิงของทางด้านเชลซีเนี่ย ดูแล้วมันน่าจะเยอะกว่านะคะนะ คือแบบ เข้ากรอบเนี่ยมันเยอะกว่านะฮะแต่ว่าทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยมันยิงออกกันไปเองนะครับซึ่งแล้วดูแล้วเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่า แมนซิตี้ไม่คมเองกับผลเสมอมาก็น่าจะเป็นอะไรที่แมนซิตี้น่าจะไม่พอใจ แต่ทางเราเนี่ยพอใจแน่นอนนะครับเพราะว่าอันดับตารางคะแนนนะครับของสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะฮะก็ตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่เช่นเดิมนะครับโดยที่แข่งไปแล้ว 25 นัดมี 57 คะแนนนะครับส่วนทางด้านอันดับ 2 อาร์เซนอล 25 นัดมี 55 คะแนนตามหลังเราอยู่ 2 แต้มนะครับแต่ว่า 2-3 นัดหลังมานี่นะครับโอ้โหยิงลูกคู่แข่งไปกี่ประตูครับเนี่ย15 ประตูไอ้14 ประตูนะครับรวมไปถึงยิงเรา3-3-1 ด้วยนะโอ้โห ลูกได้เสียนะครับ เยอะกว่าเราด้วยนะฮะ36 ลูกแล้วนะครับนะส่วนอันดับ 3 เป็นแมนซิตี้นะครับ24 นัด ก็มี53 คะแนนนะครับลูกได้เสียเป็นที่31ส่วนเมื่อวานนี้แอสตันวิลล่าเอาชนะ ทางด้านฟูลแลมมาได้ก็อยู่อันดับที่4นะครับมี49คะแนนส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับดันไปแพ้ให้กับทางด้านวูฟแฮมตันนะครับมี47คะแนนยังไม่ขยับไปไหนนะครับ อันดับที่6จะเป็นใครไปไม่ได้ล่ะเนาะก็ว่ากันไปเนาะ ก็ แมตช์ตกค้างของทางด้านแมนซิตี้ถ้าเกิดแมนซิตี้ชนะเนี่ยก็จะเป็น56คะแนนนะครับก็ยังไม่ทันเราอยู่ดีนะ แล้วก็คิวการแข่งขันนะครับของลิเวอร์พูลในนัดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในวันที่21นะครับในการที่จะต้อง เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านสโมสรรูตันทาวน์นะฮะ ก็จะเตะในเวลา รู้สึกว่าจะเตะในเวลา 2:30 นนะครับนะของวันคืนวันที่21นะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเตะกับเรานะครับแมตช์ตกค้างเช่นเดียวกันแมตช์ตกค้างนะฮะในการที่จะต้องเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอย่าไปเล่นอย่างนี้กับแมนซิตี้นะลูกนะ อย่าไปบุกใส่มันนะลูกรับแน่นๆแล้วก็รอโต้กลับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เหมือนทางด้านเชลซีก็ได้นะเสมอก็ดีนะส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็ห้ามประมาทลูตันทาวน์นะครับเพราะลูตันทาวน์นี้ก็ เคยทำแสบกับเราไว้เหมือนกันนะครับแต่วัน นัดนี้เล่นในบ้านก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค แล้ว วันนี้ก็ มีสรุปกันอยู่ประมาณเท่านี้ อาการที่น่าเป็นห่วงก็คือการบาดเจ็บของนักเตะนะครับ ส่วนนัดต่อไปเจอกับลูตันทาวน์ก็น่าจะมีการสลับปรับเปลี่ยนผู้เล่นกันบ้างนะครับ พักกันบ้าง เพราะว่าวันที่ 25 เราจะมีคิว แข่งขันนัดชิงชนะเลิศในคาราบาวลีกคัพนะครับ กับทางด้านสโมสรเชลซี แล้วก็เราก็คงจะต้อง ใช้ผู้เล่นที่ เต็มเปี่ยมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เพื่อจะคว้าแชมป์แรกมาให้ได้นะครับนะส่วนกับลูตันทาวน์นี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ก็ พยายามทำผลงานให้ดีแล้วกันนะครับ ยังไงเราแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับสโมสรนะครับ You will never walk alone นะครับนะสาวกเดอะคอปช่วยกันเชียร์หน่อยกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ส่วนเฮียก็ต้องเชียร์อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเค คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับนะต่อไปนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันยาวๆนะฮะ เหลืออีก 13 นัดนะครับ ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า จะคว้าแชมป์ลีกได้หรือเปล่านะครับ จะเป็นแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกให้กับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปก่อนที่จะอำลาจากกันไปนะครับ โอเค ยังไงก็เข้ามาชมจนจบก็ขอขอบคุณนะครับ ช่วยกันกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ออกไปก็จะดีมากนะครับ แต่อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความคิดเห็นของเฮียนะครับ ต่างๆ นานานะครับ อย่าลืมไปติดตามในช่วงฟุตบอลน่าเชียร์ด้วยนะครับนะ อยู่ใน V1 นะครับ โอเค วันนี้เฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ